โอเคนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft นะฮะ เอ่ออันนี้เป็นซีรีส์ใหม่ของพวกเรานะ
นะ ซีรีส์ที่เอาจริงเอาจังนะ
เอาจริงเอาจังมาก
จากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องบางครั้ง
โอเคนะ เราซีรีส์นี้มันมีชื่อว่าอะไรดีนิโก้
นะ เอ่อ
เรียวม็อบ
รถ รถไฟหันษา
นะฮะ เรามีชื่อภาษาอังกฤษว่าเรียวม็อบแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเรียกว่ารถไฟหันษานะ โอเคนะ หลังจากเรา เอาเป็นว่า นะยินดีต้อนรับพบกับ หันษาความหันษาของรถไฟนะเนี่ย มากมาย <laughs> นี่คือแบบว่าอะไรนะ
อาจจะ
มันเริ่มจากอะไรวะที่เรา เล่นไปท้ายท้ายท้ายพรีวิวคราวที่แล้วนะ
อันนะ
ถ้าใครได้เห็นคลิปไอ้คลิปต้นต้นคลิปไปพรีวิวหมด ที่แล้วเนี่ยก็จะมีบอกว่าวัววิ่ง วัวหรือหมูวิ่งนี่แหละนะฮะเราก็เลยแบบว่ามีความคิดว่าเราอยากอะไรตลกตลกจังเลยอยากทำอะไรสนุกสนุกจังเลยเอาให้หมูวัวหมูเล่นกันเถอะลงเร็วครับไปไปมาเป็นอย่างนี้
บ้าบอคอแตกมาก
<laughs> โอเคนะตอนนี้เรามี รางรถไฟที่ค่อนข้างจะสับสนวุ่นวายนะ อ่าเราต้องต้องพูดว่า power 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 by เร็วครับใช่ไหม
มั้ง
<laughs> โอเคนะเรามีรางกระโดดนะเรามีรางแนวตั้งนะ เรามีตัวสับรางนะ จะเห็นว่ามันจะสับรางอัตโนมัตินะเรามีส่วนควบคุมการแรนดอมนะเอิ่ม
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ไป
ทางเราอาจจะดูไม่ epic เท่าคนอื่นทำนะแต่ว่า
ไป
นี่ก็เต็มที่สำหรับพวกเราแล้วนะ
นะอันนี้ก็นะเป็นเวอร์ชันหนึ่ง เอาว่าเอาเป็นเวอร์ชันหนึ่งตอนนี้ดีกว่า ทีนี้เราจะให้ตัวอะไรมาเล่นดี นะฮะเราวางแผนไว้ว่าเราจะเอาวัวนะ
สัตว์สามชนิดเลยลิน
ไปแล้ว
ไปแล้วหนึ่ง
อุ้ย อ้ากระโดด
เอาเอาหมูเอาไก่ด้วยลินสามตัว
นะฮะ นะเนื่องจากเนื่องจากว่าเราเนื่องจากว่าทุกอย่างเป็นแบบสุ่มนะฮะเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนบ้างนะฮะ
เอาหมูเอาไก่ด้วยทีลิน
แป๊บหนึ่ง คาร์ด
นี่ตอนแรกถึงกับว่าเราจะ
มันจะมา
ใส่เสียงใส่แสงด้วยเลยนะเนี่ยแต่ว่าอันนี้เอาไว้ รอบหน้าแล้วกัน
ไปแล้ว
เพิ่มเติม
หมูไปแล้ว อ้าเอาเฮีย
เอาตามตามวัวไปแล้ว
<laughs> What ตามไปติดๆเลยเฮีย ไปแล้วนะ ไปแล้ว
ไม่แยกด้วยนะ
ไปแล้ว
ไปแยกไปแล้วแยกแล้ว
แยก กระโดดโอเคแล้วต่อไปเป็นไก่
เอาหมาไก่บ้าง
เดี๋ยวแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งบินไปพร้อมรถทำไงเนี่ย
อ่าเอาติดกัน
เอ้า อะไรของพวกมึงเนี่ย
อะไรพวกนี้ตามกันแบบติดๆเลยอ่ะ
เอ้ไก่ โอเค เอ้บิน
ไก่บิน เราเชื่อว่าไก่บินได้นะ
เอิ่ม บิน มามีมีคนไปเล่นโน้ตข้างล่างแล้วข้างล่างมีมีทางเรามีทางใต้ดินอยู่
แกะตามไปแล้ว
ฮะ
แกะตามไปแล้ว
no no มาแล้ว นะจริงๆเราจริงๆเวอร์ชันหนึ่งนี้เราทดลองมาเยอะมากนะฮะจากการทดลองแม่งติดกันหมดสรุปแม่งติดกันอยู่มุมเดียวนะเราก็เลยแบบว่าทำเพิ่มไปเพิ่มมาเป็นอย่างนี้นะ มันยุ่งเหยิงมากเลยเฮีย ตอนแรกมันเป็นระเบียบนะแต่พอเป็นระเบียบแล้วแม่งติดกันนะเราเลยทำแม่งยุ่งเหยิงเลยบิน บินผ่านหน้ากูไปแล้ว
อย่าไปอย่าไปชนมันนะ
กระโดดอย่างต่อเนื่อง
โอเคตามไปแล้วหมา มันจะไปแดกมันจะไปแดกแกะไหมเนี่ย
เอ้า มันไม่
ติดกันอยู่ตรงกลาง
เอ้า
เอาไปต่อแล้ว เอาหมูหมูหมู
อะไรเนี่ย
เอาดันมาหน่อยแล้ว
มันไปติดกันตรงนู้นอีกแล้วอ่ะไอ้พวกนี้นี่
ไม่เข้าใจเลยจริง
ไป เอ้าไอ้นี่มันเดินเองอะเนี่ยดันไปตรงนู้นไม่สืบไปตรงนู้นแล้วแล้วแล้วไอ้สองตัวนี้ล่ะ
ไก่มาแล้ว เอาแมวมาอีก
เดี๋ยว
เอาหมูมาอีก
เดี๋ยว มันไม่ยอมไปอ่ะไอ้คือไอ้เดี๋ยวนี้รถเข็นมันบังคับได้มันมันเลยเป็นอย่างเงี้ยนะ
อืม
โอ้ชิตอะไรเนี่ย ไปแล้ว เอิ่มหมาหมาหมาหลุดอ่ะ หมาหลุดละหมาหลุดรางอ่ะ
ฮะไปไหนแล้วอะ หลุดรางก็ก็ยังอยู่นี่นะ
ดันกลับแล้วดันกลับแล้ว เราคิดว่าเราน่าจะเพิ่มรางบูทเพิ่มนะ รู้สึกมัน
มามันไม่ติดมันไม่ติดรถอะดิ
อ้า อ้ามาไม่ไปเหรอ
มาไม่ไป
งั้นมึงก็ตายซะ
มาไม่ติด แย่
เพิ่ม creeper ไปด้วยไหมนาย <laughs> ให้ creeper วิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว monster ค่อยไปเพิ่มเวอร์ชันสองแล้วกันดิ
แล้วนี่ทำไมมันค้างตึงอยู่ตรงเนี้ย
อีกแล้วเหรอ
ดูดิดูหมาดูหมานี่
หมาบอกไม่ไป เราจะอยู่บนนี้
มึงไม่ต้องขู่เลยมึงลงไป นี่เนี่ย ไม่นึกไม่เราไม่คิดไม่คิดไม่ฝันนะฮะเราเราต้องเพิ่มรางบูตรงข้างบน
เพิ่มเพิ่มไปเถอะ ตรงไหนไม่คิดว่ามันจะติดก็เพิ่มไปเลยครับ แกะหมูแมวอยู่ตรงนี้หมดแล้วอริน
กำ no
โอ้ปิดต้องเพิ่มรางบูทแบบ เยอะแยะเลยนะเนี่ย
มันติดอยู่ตรงไหนจ้ะ
หมาแมว
ไป เอ้ไปแล้ว
เอ๊ะรู้สึกมันหายไปบางส่วนหรือเปล่า
ลงล่างลง
อ๋อมันติดอยู่ตรงนี้สี่อันอริน
The fuck อะไรของพวกลือเนี่ย ไปแล้วหนึ่ง
เอามาอีกตัวแล้ว
โอ้ shit มึงไม่ต้องขู่เขาไป
เหมือนหมาพยายามไปหาแกะอะริน เอาหมูกลับไปก็ มาอีกแล้ว
ไม่ต้องออกไป แกะมึงก็ไปเลยนะมึงไปเลยนะมึงนั่นแหละ
โอเคว่ากันไป นะ แล้ววัวไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงวัวติดอยู่นี่ไง
อ๋อวัวมาติดกับแมว
ไปสิเออ
เพิ่มนู่นเพิ่มนี่
นะฮะ เออ ยังมีชนกันบางครั้งนะแต่ก็ยังดีกว่าเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ติดหาย
นะ โอ้ยกระจาย
อืม
เดี๋ยวไปไปมาๆดินเชื่อไหม ทุกทุกเอทุกรางปกติจะกลายเป็นราง power หมดเลย
<laughs> เอา high เอาเอาเอาไอ้นี่เอาเอาเอา high speed ไหมนาย
นั่นสิ
มีไลน์มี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  high speed อยู่ high speed booster เอาจริงๆเอาเลเอา reinforce booster ก็พอเฮีย ร้อยยี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์จะปกติ ร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จะปกติ
อ่ะฮะ ว่ากันไป
เอ้า <laughs> แก ไปไปแยกเขาขึ้นนะฮะแล้วก็ตกบันไดมาเข้าไปเข้าไป แย่เขาขึ้นแล้วตกบันไดมาแย่ ดันไม่ไปด้วยอ่ะ
อ้าว เป็นกลับ ชุดกันดันไปทางนู้น
อ้า นี่แน่
จะบ้าตาย <laughs> เอาใหม่ก็ได้ เดี๋ยวปล่อยใหม่แกะใช่ไหม
อืมแกะเลย
แป๊บนึง
เออ
แกะตัวใหม่ไปแล้ว
<laughs> เมื่อกี้นะแม่งเกิดเหตุการณ์แบบว่ารถชนกันแกะวัว
หมูอีก
มึงไม่ไปติดตรงนั้น
โอเคเดี๋ยวใส่เรลพาวเวอร์ตรงนี้แล้วกันเอาหมาตามมา
อันไหน
ยาก
หมูเอ้ยหมูมันติดแกะตรงนี้หมูมันติดแกะหมูติดแกะตรงนี้แล้วมันขึ้นไม่ได้ อ่าเดี๋ยว
ไก่หลุดรางอ่ะ
ใช่เดี๋ยว เดี๋ยวเราลิงแก้วใหม่ตรงนี้แป๊บหนึ่ง ลิงว่ายังก็ยังได้อยู่
หันษานะ เอ้า
เอ้า เอ้าแกะ มึงนี่ ไอ้จุดที่ไม่น่าจะติดมึงก็ติดได้โอ้ ปล่อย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 เฉยๆมายัง
ปล่อยมาแล้ว
พวกมึงนี่จะแยกกันกระโดดทำไมเนี่ยไอ้แมวกับแกะเนี่ย วิ่งไปนู่นแล้ว
<laughs> พอมันติดมันก็มันก็ถอยกันมานิดนึงมันก็ขึ้นไปต่อ
ไปแล้วนะไก่ลงไปเล่นโน้ตเพลงนะ เออ
เอ้าหมู
มันก็ยังติดได้ไอ้บ้าออกไป สงสัยแม่งลางแม่งเล็กไปเฮีย <laughs> ต้องบอกว่าพื้นที่แม่งให้วิ่งแม่งเล็กไปเฮียสงสัยต้องแบบว่าเดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปขยายดีกว่านะ
นั่นสินะ ขยายนิดนึง
นะคิดว่าจะมีกี่เวอร์ชันหรือว่าแม่งน่าจะเกินสี่
สามสี่เวอร์ชันก็พอแล้วเฮีย
<laughs> กูว่าไม่น่าจะกูว่ากูจะทำเยอะกว่านั้น <laughs> ใหญ่มหาใหญ่มหาศาลนะ
นะ อ่ะติดกันไปแล้ว
อีกแล้วเหรอ
หมากับวัวนะ
อืม
มันจะติดมันก็วิ่งกันไปสักทางดิแม่
อืม
เกาหัว
แย่งกันกระโดดอ๋อไก่ไปข้างด้านนู้นแทน หมูแม่งลงไปข้างล่างเฮียไก่ขึ้นข้างบน
นะ
ไอ้รางมุมเนี้ย ปกติมันต้องขึ้นมันต้องขึ้นขึ้นไปกระโดดต่อ
อ่ะนะ
แต่หมูแม่งตกแม่งชนไก่แล้วตกมารางข้างล่างแทนเออดี
เออแล้วอีกอย่างไอ้ที่เราคิดไม่ถึงคือบางทีแม่งแม่งขึ้นไปแล้วไอ้ตัวตามหลังมันติดลอยลอยกลับมาข้างล่างเว้ย <laughs> กลายเป็นการแรนดอมโดยที่ไม่ได้ไม่ไม่ต้องมีการโปรแกรมนะ
<laughs> ก็ดีนะ <laughs> บิน
เหาะไปแล้ว
นะฮะ หมากระโดดแล้วแมวตามไปแล้ว เดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปเราเราจะให้แมวสักสี่ห้าตัวแล้ว
เออเหมือนจะดี
creeper ตัวเดียวเนี่ย
แย่
creeper เป็นสายหน้ารัวๆเฮีย
อ้าวแกะหล่นอีกแล้ว
เอ้า
แกะมันติดแมวอ่ะ
ไม่แกะมันมาก่อนนะนะ แล้วแมวก็กระโดดมา ทำยังไงกับไอ้รางนี้ดี
นั่นสิ เอ้า ไอ้พวกนี้นี่
เอ้า
เอ้ามาอีก
ขึ้นไป แกะคงเยียวยาไม่ได้แล้ว เราเสียใจ
มาม้าไปทำอะไรอีกอีอีออโต้ของมึงเนี่ย เล่นไปดูม้าสิ เด่นเด่น ไปดูม้าไปทำอะไรมึง
อย่าขี้นะมึง มีขู่ด้วยมึง
กับกับแกะดำ มึงวิ่งยังไงกลับให้กลับมาตรงนี้เนี่ย
ฮะ มีแกะดำด้วยเหรอ
อืม แรนดอมมาได้แกะดำ อ้าวรู้สึกเหมือนจะไปติดกันตรงไหนอีกแล้วเนี่ย
แมวติด
แมวคาอยู่กับที่แล้ว แล้วก็ถูกดันไปแล้ว
<laughs>
แล้วก็แกะก็คาแทน
โอ้ย อะไรของพวกมึงเนี่ย
ติดไปแล้ว
เราเสียใจ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกมึงนี่ เอา เอาจะไปทางไหนเอาสักทาง เอาเฮีย อะไรของมึงเนี่ย ไก่ลงไป ไม่ต้องบิน ลงไปแล้วโดนดันลงไปแล้ว แมวตาลงไป เมื่อกี้ผมไม่เห็นไก่หลุดราง
มันไม่หลุดอ่ะมันอยู่กับที่ตรงนี้
แต่แต่ไก่ก็วิ่งก็วิ่งผ่านไก่ไปนะเมื่อกี้ สั่งงั้นเลย
อืม
วุ่นวายมากอ่ะ
ใหญ่ยะก็ซีมอนจะโซ <laughs> ตอนผ่านไอเสียงไอ้ทำกำลังดึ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 ง
นะเดี๋ยวเวอร์ชันต่อไปเราจะมีหันษากว่านี้นะเกี่ยวกับเพลงนะ
แล้วก็ ลอยฟ้าด้วยนะ
นะติดกันอีกแล้ว พวกมึงนี่ ไป
หาเรื่องติดกันได้เฉย
อืม อืมกระโดดข้ามหัวไปแล้ว นะคิดว่าจริงๆผู้เล่นน่าผู้เล่นน่าจะสนุกครับอ้าวมีมีมีสัตว์ตายไปหนึ่งตัว
ครับทำไมอ่ะ
น่าจะ fall damage
<laughs> หมาหมูไปแล้ว
<laughs> รถเปล่า โอเคนะ
เดี๋ยวรถเปล่าลอยคาอยู่กับที่
เราเราเราขอไปไว้อะไรหมูแป๊บหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ไว้อะไรหมูแป๊บหนึ่งเราขอต้องบอกว่าเราขอบอกว่าจบผ่าให้นี้ไปไว้อะไรหมูนะเราเหลือรถเปล่านะ นะก็ผ่านนี้ก็ <laughs> ความหันษาเพียงเพียงเท่านี้ฮะรอรอเวอร์ชันต่อไปนะก็ในผ่านหน้านะ
จบแค่นี้ก่อนแล้วกัน
โอเคสวัสดี
แมว